Everybody put your hands in the air.
สวัสดีนักเรียนป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูบิ๊กเนี่ย จะพานักเรียนไปเรียนวิชาดนตรี วิชาดนตรีของเราภายในวันนี้เนี่ยนะครับ จะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วที่นักเรียนเรียนเรื่องเสียง แต่วันนี้ นะคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิป แต่นักเรียนต้องมีสมาธินะครับสำหรับคลิปของครูในวันนี้เนี่ยขอบคุณคลิปจาก Music ED นะครับ เราจะต้องมาดูว่าในคลิปเนี่ยเราได้ยินเสียงอะไรบ้าง และเราเห็นอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะต้องทำใบงานส่งครูนะครับ ทีนี้ หน้าที่ของเราต่อจากนี้ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปให้ดีๆ แล้วจดจำสิ่งในคลิปเพื่อนำมาทำลงในใบงาน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน ก่อนที่พวกเราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนในห้องนี้ ลองหลับตา แล้วตั้งใจฟังเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของเราสัก 30 วินาทีนะครับ ว่าได้ยินเสียงอะไรกันบ้าง หลับตาแล้วตั้งใจฟังกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ เด็กๆทุกคนได้ยินเสียงอะไรบ้าง เสียงที่ได้ยินเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหายใจของตัวเราเอง เสียงนก เสียงสัตว์ต่างๆร้องเสียงพัดลม เสียงรถ เสียงต่างๆที่พวกเราได้ยินนะครับ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เสียงบางเสียง อยู่นานมาก แต่เสียงบางเสียงเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้ยินอีกแล้ว เสียงบางเสียงเสียงเบาเหลือเกินจนแทบจะต้องตั้งใจฟังอย่างมาก แต่เสียงบางเสียงเสียงดังจนแทบอยากจะปิดหูใช่ไหมล่ะครับ วันนี้คุณครูจะมีตัวอย่างเสียงมาให้นักเรียนทุกคนได้ฟัง2เสียง แล้วให้นักเรียนทุกคน ช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับว่าเสียงที่ได้ยินมีลักษณะของเสียงเป็นอย่างไร เด็กๆงงไหมครับว่าลักษณะของเสียงคืออะไร ลักษณะของเสียง ก็เหมือนกันกับลักษณะของคนนี่แหละครับ ลักษณะของคน เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย สูง เตี้ย ผิวขาว ผิวดำ ผมสั้น ผมยาว งั้นเดี๋ยวมาลองฟังอีกรอบนะครับแล้ววิเคราะห์ช่วยกันว่าลักษณะของเสียงนก และเสียงวัวที่เราได้ยินมีลักษณะเป็นอย่างไร ลองตอบดูสิครับ ว่าเสียงของนกและเสียงของวัวที่พวกเราได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้มีลักษณะของเสียงเป็นอย่างไรบ้าง มีคนตอบได้ไหมเอ่ย เรามาลองวิเคราะห์ด้วยกันดูนะครับ ลักษณะเสียงของนก กับลักษณะเสียงของวัว ลักษณะเสียงของนกเนี่ย ถ้าเปรียบ กับคนเราก็เหมือนลักษณะของเสียงที่เป็นผู้หญิง ถ้าเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงจะเป็นยังไงกว่าครับ เสียงเล็ก เสียงเล็กกว่า แสดงว่าผู้หญิงเสียงสูงกว่าผู้ชายนั่นเอง เสียงของวัวก็เหมือนกันกับเสียงของผู้ชายเพราะผู้ชายจะตัวใหญ่กว่าผู้หญิง เช่นเสียงของคุณพ่อเราเสียงของคุณตาเป็นยังไงบ้างครับ เสียงต่ำและเสียงใหญ่ใช่ไหมล่ะครับ เรามาลองวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าลักษณะของเสียงของนกและเสียงของวัวมีลักษณะเป็นอย่างไร นอกจากนก จะมีลักษณะของเสียงที่สูงแล้ว เด็กๆคิดว่า นกมีลักษณะของเสียงเป็นยังไงครับ จิบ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  ลองเปรียบเทียบกับเสียงของวัวนะครับ มอ มอ นอกจากนก จะตัวเล็กกว่าวัวแล้ว เสียงของนก ก็ สั้นกว่าวัวด้วยถูกไหมครับ จิบจิบ จิบจิบ กับเสียงของวัวคือ มอ นั่นคือ เสียงของนกสั้นส่วนเสียงของวัวนั้น ยาวนั่นเอง นก มีเสียงที่สูงและสั้น วัว มีเสียงที่ต่ำและเสียงยาว นอกจากนั้น นก กับวัว มีลักษณะของเสียงแตกต่างกันยังไงอีกบ้างครับ นกมีตัวที่เล็ก วัวมีตัวที่ใหญ่ เสียงนกร้องจิบจิบ เสียงวัวร้องมอ เพราะฉะนั้น นก ก็เลยมีเสียงที่เบากว่า วัวก็มีเสียงที่ ดังกว่า สรุปได้ว่าลักษณะของเสียง เสียงของนกและเสียงของวัวมีลักษณะของเสียงที่แตกต่างกัน ลักษณะ เสียงของเสียงนก จะมีเสียงสูงเสียงสั้น และก็เสียงเบา ส่วนลักษณะของเสียงของเสียงวัว จะมีเสียงที่ต่ำ เสียงยาวและเสียงดังนั่นเอง ลักษณะของเสียงที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ทั้งเสียงของนกและก็เสียงของวัว ไม่ได้หมายความว่า คนหรือสัตว์หรือวัตถุที่มีลักษณะหรือขนาดเล็กจะต้องเสียงสั้น และเสียงสูงเสมอไป และก็ไม่ใช่ว่าลักษณะของคน วัตถุ หรือสัตว์ที่มีลักษณะใหญ่จะต้องเสียงต่ำ และเสียงดังเสมอไป เปรียบเทียบกับเสียงของดนตรี เครื่องดนตรีบางเครื่องมีลักษณะที่เล็ก แต่มีเสียงที่ดังกว่าเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่กว่า ลักษณะของเสียงสูงต่ำ สั้นยาวเบาดังไม่ว่าจะเป็นเสียงของสัตว์ คนหรือสิ่งของ หรือแม้กระทั่งเสียงของเครื่องดนตรี เมื่อนำมาประกอบกันแล้ว ก็จะเป็นตัวโน้ตเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะให้พวกเราได้ฟังกันได้ คุณครูมีตัวอย่างบทเพลงที่บรรเลงโดยเครื่องดนตรี รวมทั้ง บทเพลงที่ไม่ใช้เครื่องดนตรีในการบรรเลง จะไพเราะและน่าฟังขนาดไหนไปฟังกันเลย เด็กๆเห็นไหมล่ะครับว่า เมื่อเสียงสูงต่ำสั้นยาวเบาดัง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรี หรือไม่ใช่เครื่องดนตรี เมื่อนำมาผสมกัน จัดวางให้ถูกที่ถูกเวลา ก็สามารถเป็นบทเพลงที่ไพเราะได้ ลักษณะของเสียง สูงต่ำสั้นยาวเบาดัง เด็กๆลองไปพิจารณาดูนะครับว่าเสียงที่พวกเราได้ยินทุกวัน เสียงของอะไรก็แล้วแต่มีลักษณะของเสียงเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ ในเนื้อหาต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับหลังจากที่ดูคลิปเป็นยังไงกันบ้าง เข้าใจหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เข้าใจให้นักเรียนย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ เรามาดูนะครับใบงานที่เราได้ภายในสัปดาห์นี้ ด้านบนที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม คุณครูจะมีข้อความบอกเราว่า เสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับ เรามีความสามารถในการจำแนกมันออกได้ไหมว่าเสียงเนี่ยเป็นมนุษย์ หรือเสียงไหนที่เกิดจากธรรมชาติ มีอย่างละ 5 ข้อนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเติมเสียงที่เป็นมนุษย์ หรือเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างนะครับ อาจจะเกิดจากมนุษย์ทำหรือเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยเราถือว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างทั้งหมด 5 ข้อนะครับ หลังจากนั้นให้เราเติมเสียงทางด้านขวามือนะครับของใบงานที่เกิดจากธรรมชาติอีกเพียง 5 ข้อดูตัวเลือกจากด้านบนนะครับ แล้วนำมาเติมในใบงาน โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในสัปดาห์นี้พวกเราเนี่ยตั้งใจเรียนกันมากเลย ครูคิดว่านักเรียนคงชอบนะครับ คลิปที่คุณครูให้ดู แล้วเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ